Apatite สีเหลืองและสีทองเป็นหนึ่งในผลึกที่บริสุทธิ์ที่สุดของรังสีสีเหลือง มีพลังการสั่นสะเทือนของความชัดเจนทางจิตใจ เสริมความแข็งแกร่งของความตั้งใจและการปฏิบัติ มันช่วยนำพลังงานทางจิตที่แจ่มใสมาสู่ออร่าของแรงบันดาลใจ ความหวังและความตั้งมั่นในชีวิตช่วยสร้างความเข้าใจในคุณค่าและความมั่นใจในตัวเอง Apatite สีเหลืองช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพให้ทั้งชายและหญิง โดยการพัฒนาความกล้าแสดงออกและความกล้าที่จะเสี่ยง มันเป็นหินแห่งการเรียนรู้ช่วยขยายขีดความสามารถในการรับและวิเคราะห์สิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะข้อมูลของสิ่งที่ช่วยในการทำตามความฝันและความปรารถนา Apatite เป็นหินแห่งแรงบันดาลใจในการส่งเสริมความเป็นอิสระทางจิตใจและสร้างความทะเยอทะยาน ช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์และปลุกความรู้สึกดีในตนเอง Apatite ช่วยเพิ่มความขมักเขม้นในการทำงาน เพิ่มความตั้งใจ เพียงแค่พกชิ้นส่วนของมันไว้ตลอดเวลา เป็นหินที่ช่วยดลบันดาลจากความคิดให้กลายเป็นความจริง ช่วยเพิ่มความชัดเจนของจิตใจในด้านการรักษาใช้เพื่อบรรเทาอาการปวดหัวและช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะ ช่วยกระตุ้นสายตาและการมองเห็นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับอาการปวดตาหรือปัญหาอื่นๆที่เกิดจากการขาดการเคลื่อนไหวของดวง
สั่งซื้อแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอดลูกปัดนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าค่ะ เพิ่มเติมรายละเอียดหินต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกปัด ดอท คอม ค่ะ แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเมย์ไว้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วย เพราะว่าเมย์จะมีคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ อัปเดตให้ทุกๆคนในทุกๆวันเลยจ้า แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ กับเมย์ เมซินีทิกันทาค่ะ สวัสดีค่ะ